Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมเบนซ์เมกะโมโตครับ
วันนี้มีรถนะครับแนว modern classic ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากในตอนนี้กระแสมาแรงมากๆแต่ว่ารถมีน้อยอีกเช่นเคยนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ฮะ
ต้องบอกก่อนนะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกพี่เบนซ์ว่ามันเป็นซากไปซะเยอะ
ใช่เยอะมากครับผม
กว่าจะเห็นเป็นคันสภาพสวยๆแบบนี้เนี่ยผมบอกว่ายากมากถึงอยู่ก็จะอยู่ในมือเซียน
ครับ ใช่
แล้วก็แต่ละคนเขาก็จะไม่ขายเพราะว่าเป็นรถเก็บสะสม
ครับ ครับ
แต่เมกะโมโตขายกินทุกคันครับไม่ต้องห่วง <laughs> และจัดให้กับคุณผู้ชมในราคาถูกด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้มาเจอกับเจ้าเบนซ์นะครับ
ครับ
SLC 450 หรือ 450 SLC โทษทีครับพูดผิดเพราะจริงๆแล้วตัวเลขมันต้องขึ้นนำหน้า
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอักษรเนี่ยก็จะเป็นในยุคสมัยใหม่แล้ว
ใช่ฮะ
ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะนี่คือรถในยุค 70 นะแต่ว่านำเข้ามาจดทะเบียนในประเทศไทยเนี่ย
ใช่ ครับ
ในปี 1987
ครับ
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเดี๋ยวผมจะให้น้องอุ้มกับพี่เบนซ์เนี่ยพาเดินชมรอบคันตอนนี้เลยนะครับ
ครับ มาถึงเจ้าตัวรถคันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะก่อนที่เราจะมาดูตัวรถนะคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าคันนี้นะฮะรหัสของเขาก็คือ C107 นั่นเองนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง rare item นะฮะคือต้องบอกว่าตัวนี้มาก่อนเซก
แรงมาก ใช่
คือมันจะเป็นแบบ
ลึกลงมาอีก
ลึกลงไปอีกโห
ใช่
rare มากๆอ่ะขออนุญาตให้ดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยฮะ
ใช่ครับผม นี่ครับขอเริ่มข้างหน้านะครับผมนี่นะครับโลโก้ดาวจมนะครับก็ความเป็นอะไรสปอร์ต Mercedes-Benz เขานะครับนี่กระจังหน้าโลโก้ใหญ่ๆสวยงามเลยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
กันชนโครเมียมเงาๆสวยๆเลยมีสัตว์หมอกแต่งด้วยนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
และที่สำคัญตากล้องมองต่ำหน่อยนี่นะครับมีชิ้นแต่งนี้เป็นของ MG มาด้วยนะครับผม
ครับผมเขาเรียกว่าลิ้นหน้า
สวยงามมากใช่
คุณผู้ชมมาคุณผู้ชมเห็นไหมสภาพผมบอกเลยนะต้องบอกว่า หนึ่งในไม่กี่สิบคันนี่หว่า
ใช่ครับผมนี่นะดูไฟหน้านะครับสวยใสเลยแล้วก็ไฟมุมส้มนะครับสภาพสวยงามนะครับ
ครับผม
นี่ไม่มีแบบลักยิ้มไม่มีบุบเลยนะ
การชนของเขาสวยงามมากนะฮะคุณผู้ชมฮะ
สวยมาก
ลองมาดูที่สีรถนิดนึงฮะสีรถผมบอกเลยว่าสีนี่ยังเงาเงาฉ่ำๆอยู่เลยนะคุณผู้ชม
เงาวับเงาวับ ใช่คมสันสวยงามเลย
มีตำหนิเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะการใช้งานนะครับผม
ครับผม นี่แล้วคือล้อลายเนี้ยผมไม่เคยเห็นเลยนะ
ครับ
คือมันยังอยู่ติดกับเดิมมากับรถเลยนี่สภาพล้อแบบสวยงามมากนะครับผมเป็นล้อเดิมขอบ16ของเขาเลยนะ
ครับ ใช่ฮะ
สวยๆเลย
มาพร้อมยางโยโกฮาม่าฮะคุณผู้ชมมาคันนี้คุณผู้ชมลองดูดิจริงๆรถคลาสสิกนะอย่างที่ผมเน้นหลายๆทีนะฮะคุณผู้ชมก็คืออ
ครับ ครับ
c เซสซอรี่หรือว่าอะไรต่างๆของเขาเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องอยู่และต้องครบเพราะว่ามันหายากมากแล้วผมบอกเลยว่าแพงมากอย่างคิ้วคุณผู้ชมเห็นไหม
ใช่ ใช่ครับ นี่กาบสวยๆนะ
คิ้วกาบของเขาอะ สวยงามนะแล้วก็มีคิ้วโครเมียมล่างอีกเห็นป่ะ
ใช่ ข้างล่างอีกเนี้ยเงาๆเลยครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมผมบอกเลยนะตัวนี้หายากนะหลายๆคันนะฮะหลุดหายไปแล้วก็ไม่ครบนะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่
เท่านั้นยังไม่พอผมอยากจะให้ดูนี่สันเขาเรียกว่าคิ้วรางน้ำดูดิ
ครับผม
ดูดิ
สวยงามมาก
ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะคือผมต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดานะแล้วบอกว่าอยู่ในมือเซียนนะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
เราไปปล้นเซียนมา
<laughs> ปนเสียนมาอีกแล้ว
ใช่ฮะคุณผู้ชม
นี่นะโครเมียมสวยๆเลยนะครับ
ครับ
นี่นะตรงนี้สวยงามมาก
สวยจริงๆฮะสันเสริญคมทุกอย่าง มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผม
นี่นะครับไฟหน้าสวยใสเช่นกันนะครับไฟมุมส้มสวยๆเลย
ครับ ครับ
นี่กันชนหน้านะครับโครเมียมสวยๆเลยครับเงาวับเลย
ครับผม
นี่คมสันตัวถังสวยงามนะครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นนะผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะว่าตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า
ครับผม
SLC นะฮะคุณผู้
ครับผม
ชมรู้ไหม SLC นะฮะคือมันจะต่างกับ SL ยังไงก็คือ SLC เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหลังคาแข็ง
ครับผม
นะฮะและผลิตออกมานะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าผลิตออกมาน้อยน้อยกว่า SL
ใช่ SL ก็สัก200,000 กว่าคัน
ใช่แต่คันนี้ 70,000 กว่าคันทั่วโลกนะคุณผู้ชมทั่วโลกนะเพราะฉะนั้นน่ะกลายเป็นรถที่แรเรียกว่าแรเลยนะเพราะว่าด้วยการที่ฐานการผลิตของเขาน้อยน้อยกว่าตัวเขาเรียกว่าตัวเปิดประทุนแล้วกันนะ
ทั่วโลก ใช่ น้อยใช่ ใช่
SL นะฮะ
คือ 70,000 กว่าคันมีทั่วโลกแล้วที่ยังสามารถอยู่ผ่านกาลเวลาเนี่ยมันหายไปเกินครึ่งแน่นอน
ใช่ครับแล้วความแตกต่างของเขาคืออะไรรู้ไหมฐานล้อเนี่ยเขาจะยาวกว่าตัว
ครับผม
SL นะ
ครับผม
ใช่ฮะ SL ก็คือจะสั้นกว่าว่างั้นเถอะ
ครับผม
คันนี้นะฮะ perfect จริง
เนี่ยสวยๆเลยมือเงาวับเลย
ๆมาถึงด้านบ้านท้ายกันบ้างนะกับ 450 SLC คันนี้นะคุณผู้ชมลองดูดิฮะ
นี่นะครับผมไฟท้ายสภาพสวยงามอยู่นะครับผมโครเมียมนี้เงาๆนะไม่มีบิ่นไม่มีงอนะครับผม
ครับผม ใช่ฮะ
นี่แล้วก็ตรงนี้โครเมียมสวยๆเลยครับโลโก้ชัดๆเลย
ครับคือต้องบอกเลยว่าอ c เซสซอรี่ทุกอย่างของเขาเนี่ยความเดิมของเขาเองเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยยังอยู่ครบทุกอย่างจริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับนี่แล้วตรงตูดเป็ดนี้ผมว่ามันเท่มากเลยนะเข้าแบบรูปทรงแบบสวยงามมากครับผม
ใช่ฮะ ขออนุญาตนะดูห้องเก็บสัมภาระหน่อย
ปึ๊บ นี่เปิดให้ดูข้างในนะครับ
ว้าวต้องบอกเลยว่าคือโล่งๆสะอาดตาแต่ว่าไม่ได้ใหญ่นะต้องผมบอกเลยนะว่าไม่ได้ใหญ่
ใช่ สไตล์นี้มันก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ฮะด้วยความที่เขาเป็นรถสปอร์ต2ประตูนะฮะคุณผู้ชม
ใช่แล้วนี่นะครับดูพรมสภาพสวยงามเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูยางอะไหล่นะครับ
ฮะ ครับผม
นี่นะตัวปิดของเขาก็ยังอยู่นะ
ใช่ฮะ
สวยงามเลย นี่นะครับล้ออะไหล่ก็ยังอยู่นะครับผม
ท้ายต้องบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะฮะท้ายคันนี้คุณผู้ชมอ่ะ
ใช่ มาต่อของส่วนเครื่องยนต์นะครับผมแต่คือที่ผมยังไม่เปิดให้ชมเนี่ยคือจะบอกว่าผมชอบมันมากเลยนะ
ครับ ครับ
คือวิธีเปิดของเบนซ์ทั่วไปที่เราเจอมันจะทำเป็นลิ้นดึงออกมาใช่ไหม
ใช่ฮะ
หรือว่าอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นดึงสลักสองข้างอย่างนี้
ใช่ฮะแต่คันนี้
แต่คันนี้นี่เขาจะอยู่ตรงนี้นี่ ถ้าตากล้องพอช่องมาเห็นจะอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
นี่กระดิกเขาเลยเปิดเอื้อกเปิดจากช่องรูใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้โหเฟี้ยวมาก
โอ้โหต่อมานะคุณผู้ชมมาลองดูนะขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างครับผม
โอ้โหเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์รหัส
117
M117 นะครับผม 4,500 ซีซีนะเป็นเครื่อง
ครับผมใช่ ครับผม
V8
ครับผม
คือเสียงแบบโหผมลองได้ยินมาตอนถอยเข้ามาตรงโรงจอดเนี่ยเสียงเพราะมาก
คืออย่างที่เราเคยได้ยินกันนะเครื่อง V8 มันเดินยังไงนะดุอย่างนั้นเลยนะฮะคุณผู้ชมแน่นอนคุณผู้ชมลองดูนะคือจริงๆแล้วเครื่องเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากมายนะคือให้คุณผู้ชมเห็นไปเลยนะฮะว่ารอยฝุ่นหรือว่ารอยอะไรนะและแต่คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะว่าน้ำมันซึมหรืออะไรเนี่ยไม่มีเลย
ครับผม ใช่ ครับผม ใช่แล้วก็คือคันนี้ได้เปรียบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเปลี่ยนเครื่องลงไปแล้วแต่ว่าเป็นบล็อกเดิมนะตรงรุ่นเขาเลยก็คือปลั๊กไฟกล่องฟิวส์แท่นเครื่องทุกอย่างจะตรงเหมือนเดิมหมด
ใช่ เรียกได้ว่าคุณผู้ชมได้อะไรรู้ไหมได้เครื่องที่มีความสด
ครับ มากขึ้นใช่
มากๆนะฮะใช่มากกว่าเครื่องของเดิมเขาแต่ว่าเป็นบล็อกเดิมอยู่นะคุณผู้ชมผมรับประกันฮะเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคันนี้
ครับผม ใช่ ใช่แล้วก็ที่สำคัญนี่เบนซ์มันต้องมีนี่นะครับเพจ
เพจครับผม
คู่ตัวรถเข้ามาเลยนี่นะครับสภาพเพจสวยงามมากเลย
ครับผม ครับ มาถึงด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมมาขออนุญาตครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาครับด้านซ้ายด้านซ้าย
นี่นะ <laughs> ครับผมแผงประตูนี้นะครับสภาพหนังสวยงามนะครับผมตรงนี้คือถ้าผู้ชมสังเกตตรงนี้จะเห็นว่าเป็นกำมะหยี่นะ
ครับ ใช่
ก็คือเกริ่นก่อนเลยดีกว่าว่าคันนี้ภายในเขาเป็นกำมะหยี่นะ
ครับ
ก็คือถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดตัวเริ่มต้นก็จะเป็นเบาะผ้า
ใช่ฮะ
พอตัวกลางขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเบาะหนัง
ครับผม
ท็อปสุดของเขาเลยเนี่ยจะต้องเป็นกำมะหยี่เกรด A นุ่มๆแบบนี้นะครับผม
ครับผม ใช่ฮะ
นี่สภาพสวยงามเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก่อนโชว์กระจกนี่กระจกเปลือย
ครับ ไม่มีขอบ
ใช่ตั้งเขาเรียกว่าปี 70น่ะมีกระจกเปลือยมาแล้วอ่ะเท่มาก
เพิ่มความสปอร์ต ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตฮะ test ระบบไฟฟ้าครับผม ฟ้าเป็นยังไงโอ้โหลงนี่อย่างเฟี้ยวเลยนะฮะไม่มีขอบกระจกฮะขึ้นลงได้ตามปกติเลยนะฮะคุณผู้ชมมา
ว้า เฟี้ยว ครับ
ขออนุญาตลงอีกทีฮะเพื่อปรับกระจกมองข้างครับผมคันนี้ปรับกระจกมองข้างเขาเรียกว่าอัตโนมือ
อัตโนมือนะครับผมนี่นะครับขึ้นลง ซ้ายแล้วก็ขวานะครับผม
ครับผม ต่อมานะฮะคุณผู้ชมอยากจะให้ดูภายในคันนี้จริงๆอย่างที่เราบอกกันแล้วนะฮะว่าคุณผู้ชมนะว่าคันนี้ต้องบอกว่าเป็นภายในตัวท็อปสุดเลย
ครับ
ซึ่งเป็นเบาะกำมะหยี่ภายในกำมะหยี่ทั้งคันนะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็เดิมๆโรงงานนะฮะคุณผู้ชม
โหสวยมากนะ
คือสวยมากนะสภาพผมบอกเลยรถ
จริงสวยมากๆเลย
30-40 ปีคุณได้สภาพแบบนี้คือสภาพของเดิมของมันที่อยู่แบบนี้โอ้โหคุ้มค่ากับกาลเวลามากๆนะฮะได้ไม่มีล่นทุกอย่างสวยงามจริงๆนะแล้วก็ปรับตรงนี้จะเป็นปรับมือ
ครับ ใช่ อัตโนมือครับผม
นะฮะอัตโนมือฮะคุณผู้ชมฮะต่อมาที่แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้าคุณดูความคลาสสิกของเขาดิโอ้โหต้องร้องอย่างนี้เลยดูดิ
ครับ
ดูสภาพผมอยากจะให้ดูสภาพอะคุณผู้ชมฮะอย่างที่เราบอกนะผมได้รถจากคันนี้มาจากมือเซียนเหมือนกันนะ
ครับ
เก็บที่ล่มคุณดูไม่มีแตกเลย สวยๆเลยนะภายในของเขาคอนโซลนี่สวยช่องแอร์ดูดิความคลาสสิกของเขาอะสมัยก่อนนะซึ่งหายากในสมัยนี้ที่จะเป็นวงกลมแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่
ครับ ใช่
หมุนซ้ายขวาขึ้นลงนะโอ้โห
โหสวยมากเลยนะ
ครบทุกอย่างฮะคุณผู้ชมลองดูนี่คอนโซลตรงกลางนะคุณผู้ชมได้วิทยุ CD Kenwood แล้วนะฮะคุณผู้ชมนี่ต่อมาลองดูแผงของเขาเนี่ยเป็นลายไม้ทุกอย่างของเดิมนะฮะเวลาเปิดแอร์คุณผู้ชมเปิดตรงนี้นี่กิ๊กกิ๊กกิ๊กโอ้โห
ครับ นี่ ฮะได้ยินเสียงโบโวดังแล้ว
คือทุกอย่างเนี่ยของเดิมผมบอกเลยว่าของเขายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะลายไม้ของเขาไม่แตกเลยนะคุณผู้ชมและอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกไฟฟ้า
ครับ ครับ ครับ
ด้ามเกียร์แล้วก็จะมี ที่วางของได้เล็กๆน้อยๆนะฮะคุณผู้ชม
เกียร์ออโต้นะ
ครับผม
ครับแล้วก็อยากให้ตากล้องตรงนี้หน่อยนะคือตรงนี้ถ้าคนที่เล่นรถใหม่เลยเขาอาจจะแบบแล้วให้ดูทำไมอ่ะแต่ผมอยากให้ดูคือรถคันนี้ด้วยอายุเขาขนาดนี้ครับเห็นไหมตรงกลางโครเมียมตรงนี้คือที่แบบเป็นเหมือนแผ่น
ครับ
scuff plate ตรงขอบข้างประตู
ครับ
คือสภาพเขาสวยงามมากเลยเงาสวยเลยพลาสติกตรงนี้สภาพสวยงามนะครับผม
ครับ ใช่ฮะ
สวยมาก
มาถึงแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่ขอเริ่มหนังท่อนบนนะครับนี่สภาพสวยเลยนะครับหนังชัดๆนะแล้วก็เป็นกำมะหยี่ตรงนี้สวยงามมากนะครับผมไม่มีขาดไม่มีแบบรอยได้แบบย่นเลยนะครับผม
ครับ ครับผม
มือเปิดนี้ก็สภาพสวยงามนะครับ
ครับ
ผมมีตรงนี้สวยๆเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้กระจกเปลือยเช่นกันนะครับ
ครับผม ใช่ฮะขออนุญาตฮะเทสระบบไฟฟ้าครับผมฟิบโอ้โห เป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหขึ้นลงกันได้อย่างลื่นๆเลยดีกว่าฮะขออนุญาตลงอีกทีฮะเพื่อปรับกระจกอัตโนมือฮะ
ครับผมนี่นะครับขึ้นลง บิดขวาบิดซ้ายนะครับผม
ครับผม ต่อมานะฮะคุณผู้ชมฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะจะเป็นเบาะไหนไม่ได้เลยนอกจากเบาะคนขับนั่นเองคุณผู้ชมลองดูเบาะคนขับดิฮะว่าใช้งานมากที่สุดนะฮะคุณผู้ชมของถึงเขาจะใช้งานมาหลายปีนะแต่ต้องบอกเลยคุณผู้ชมแน่นมาก
ครับ ครับ ใช่แล้วสภาพแบบเบาะสภาพแบบกำมะหยี่เขาสวยมากเลยนะ
คือเบาะแน่นมาก ใช่ ไม่มีขาดนะฮะคุณผู้ชมไม่มีขาดไม่มีแตกได้ไม่ได้ล่นเลยคุณผู้ชมดูดิโอ้โหเบาะสวยๆหัวหมอนสวยๆทุกอย่างนะฮะขออนุญาตนะคันนี้ก็อย่างที่เราบอกนะฮะก็เป็นปรับเลื่อนด้วยอัตโนมือ
ครับ ครับ อัตโนมือครับผม
นะฮะคุณผู้ชมฮะต่อมาที่ระบบพวงมาลัยดีกว่าคุณผู้ชมคุณผู้ชมฮะพวงมาลัยตัวนี้นะฮะเป็นพวงมาลัยเดิมติดรถเลยนะฮะคุณผู้ชมหนังทุกอย่างเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เป็นย่นๆเงี้ยสวยนะสภาพสวยนะไม่ได้แตกเลยนะหนังของเขาพวงมาลัยนะฮะคุณผู้ชมฮะยังเรียกได้ว่ายังวิ่งอยู่เลยต่อมาที่ไมค์กันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมมาไมค์คันนี้นะฮะวิ่งมานะครับเพียงนะครับ
ครับ ครับ
115,125 กิโลเท่านั้นนะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกก่อนนะว่าไมค์เนี้ยคือมันเป็นไมค์ติดรถมา
ครับ
ซึ่งรถคันนี้เราได้บอกแล้วนะฮะว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์มาแล้วเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนมาเนี่ยคือคุณผู้ชมรับรองว่าวิ่งน้อยกว่าไมค์นี้แน่นอนเพียงแค่ไม่กี่หมื่นกิโลเพราะว่าเครื่องยนต์คันนี้ใหม่และสดมากๆคุณผู้ชม
ครับ ใช่ ครับผม
แต่เป็นเครื่องเดิมนะบอก
ใช่เป็นเครื่องบล็อกเดิม
คือเป็นเครื่องบล็อกเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนมาเพื่อความสดใหม่มากขึ้นนะครับผม
ครับผม ต่อมาอยากจะให้ดูด้านหลังนิดนึงดีกว่า
นี่
ยาวๆกันไปเลยฮะ
ผลักให้ดูเลยครับนี่
เวลาขึ้นลงนะฮะคุณผู้ชมก็สามารถโยกเบาะได้เลยนะฮะคุณผู้ชมและเราก็นั่งเห็นไหมคุณผู้ชมฮะ อย่างแรกเลยจะให้ดูก่อนนะฮะก็คือเบาะหลังที่อยู่ในสภาพที่ เรียกได้ว่าความคลาสสิกแล้วก็ยังสวยงามนะฮะคุณผู้ชมดูดิหนังหนึ่งทุกอย่างนะฮะแล้วก็ผ้าทุกอย่างไม่ได้แตกเลยนะไม่ได้ขาดนะฮะคุณผู้ชมฮะอยู่ในสภาพที่สวยงามนะ
ครับ
แผงประตูพวกนี้ก็จะมีตำหนิการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะฮะเพราะอย่างว่ารถมัน30กว่าปีนะฮะคุณผู้ชมนะแต่ยังอยู่ในสภาพที่มันเป็นของเดิมและสวยงามนะพนักพิงคุณผู้ชมเห็นไหมของเขามีอะไรของเขามีนี่ที่ขาดไม่ได้สำหรับผม
ใช่ นี่ของมันต้องมีขนาดรถสปอร์ตมันยังมีเลยนะ
นี่นั่งใช่ฮะ นั่งแล้วสบายด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่
อีกหนึ่งอย่างก็คืออยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูกระจกกันบ้าง
อ่ะนี่
กระจกหลังก็ลงได้นะฮะลงได้ปกติอ่ะฝั่งนี้
อ่ะฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนี่
ครับ
คือพอเสาเงี้ยเสาบีมันหายไปเลยนะ
คือเสาตรงนี้ไม่มีคุณผู้ชมเห็นไหม
ใช่อ่ะให้ตากล้องฝั่งนู้นด้วย
อ่ะ
เนี่ยครับ
แล้วถ้าเกิดเปิดลงหมดทั้ง4บานอ่ะคุณผู้ชมจะได้อะไรได้วิวอย่างงี้นี่
ใช่อ่ะเดี๋ยว
ใหญ่มาก
ตากล้องปิดประตูหน่อย
อ่ะลองปิดประตู ดูดิแล้วคุณผู้ชมได้วิวขนาดเนี้ย
อ่ะ ใช่เสาบีหายไปเลย
คือลมเข้ามาเสาเสริมไม่มีขอบกระจกไม่มีโอ้โหความคลาสสิกของเขาอยู่ตรงนี้จริงๆ
ใช่
โอ้โหเพิ่มความสปอร์ตได้แบบสุดยอดจริงนะฮะคันนี้
คือผมบอกได้เลยว่าคันนี้อยู่คาบกาลเวลามาได้ขนาดนี้มันสุดมาก
ใช่ใช่ฮะสภาพเขาดีมากๆใช่ฮะ
สภาพสุดจริง
เมื่อกี้ผมลืมบอกอะไรคุณผู้ชมไปอย่างหนึ่ง รถคันนี้นะครับทะเบียนงบ
อืม
6161ผมแถมให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยเลขสวยนี้
ครับ
ไม่มีถอดออกนะครับ
งบ 6161
จัดไป เขาเรียกว่าอะไรนะงบ
งบ 6161
มันก็แล้วแต่บางคนแปลนะเพราะเลขทะเบียนเนี่ยหลายหลายคนเขาแปลได้หลายแบบ
ครับ
อย่างของคุณแปลว่างบของผมอาจจะเงิบ
เฮ้ยไม่สิ
ไม่ใช่นะอ้าวโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
อ่ะภายในข้างหน้าอย่างแรกเลยคือแอร์เย็นนะ
นี่
เย็นเลยแหละเย็นเลยแหละ
เย็นมากเย็นมาก
ตอนนี้ลมจากแอร์น่าจะเยอะเลยหลีลงหน่อยข้างหลังก็
เย็นเลย เออ
ใช่
หนาวละ นี่หลีแบบโบราณด้วย
อ่ะนี่ อย่างงี้อย่างงี้
ครับใช้หมุนเอาเนาะ
ใช่
อ๋อฮะ
ในสนุกลงแล้วขอก่อนได้ไหม
เอาสักหน่อยมาเฮ้ย
เอาจัดไป V8 เฮ้ยระวังรถระวังรถเอ้ย
เอาไว้พี่ <laughs> โอ้ย
ดูซิดูซิโอ้โหออกมาอย่างนี้
นึบเบรกก็นึบ คือบอกได้เลยครับอัตราเครื่องยนต์เร่งเมื่อกี้แบบสมกับความเป็น
นี่
V8 4005มาก
คือเสียงดุมากอ่ะฟูดเนี่ยโอ้ย
เสียงดุด้วยแล้วก็อัตราเร่งแบบโหมาทันใจเลยมีกดพูดพุ่งปั๊บเลย
อืม
แล้วก็เมื่อกี้เกียร์คลิกดาวลงไปเปลี่ยนนิ่มๆเลยครับผม
ครับ
ส่วนช่วงล่างก็เนี่ยครับนั่งฟังเนี่ยไม่มีเสียงนะเงียบอยู่นะไม่มีกุกกิกกักอะไรครับผม
ใช่ ผมถือว่าเป็นรถสปอร์ตคูเป้ที่ช่วงล่างนิ่มนวลมาก
นิ่มใช่
ใช่นิ่มด้วย
ปี19อยู่ในช่วง70ถึง 80คุณได้รถที่ช่วงล่างนิ่มนวลขนาดนี้เกียร์ดีเครื่องดีขนาดนี้ผมบอกเลย
อ่ะ อืม
หายาก1 ใน 100
ใช่ฮะ
นี่นะฮะภายในด้านหลัง โอ้โห เป็นกำมะหยี่ดีแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ
นั่งดีด้วยนั่งนิ่ม
ใช่ คือผมคิดมาตลอดเลยนะว่ากำมะหยี่ที่แบบเกรด A ดีขนาดนี้จะเจอแต่ในรถญี่ปุ่น
อืม อืม
นี่เจอคันนี้กำมะหยี่เกรดดีขนาดนี้โอ้มันดีมากเลยนะ สัมผัสแล้วนุ่มอะไรแบบโหสบายมากเลย
แล้วแอร์ก็เย็นชวน
เย็น
นี่เขา
ฝัน
มากอ่ะเย็นมาก
เนี่ยเราลงคอสะพานเนี่ยนิ่มๆเลย
ใช่ฮะ
แล้วก็เนี่ยขอต่อหน้าไมค์นิดนึงนะครับผมนี่นะนาฬิกาขึ้นนะครับไมล์วัดรอบขึ้นความเร็วขึ้นวัดแรงดันน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับความร้อนปกติหมดครับผมนี่น้ำมันก็ใช้ได้อยู่นะ
อ่า ครับ ครับ
หน้าจอใช้ได้ครบๆเลยครับผม
ฟิน
ก็คือคุ้มค่า
ใช่
แต่สำหรับคุณผู้ชมบางคนเขาคาดฝันว่าจะได้รถป้ายแดงอย่ามาอย่ามาผมบอกเลย ไม่มีหรอกครับเป็นรถแบบเหมือนป้ายแดงกิ๊บกิ๊บถ้าเกิดเป็นขนาดนั้นก็คือการ restore ใหม่
ใช่
<coughs> คุณผู้ชมต้องกำไว้เลยประมาณ 3-4 ล้านถ้าเกิดคนนั้นจะปล่อย
ครับ
นะ
คือเอาแค่ว่ารถรุ่นเนี้ยที่มันยังวิ่งได้อะ เหลือกี่คันดีวะ
ใช่นี่ผมนี่
แล้วที่วิ่งได้แล้วได้สภาพมาขนาดนี้กับราคาที่เราเปิดผมว่ามันสมเหตุสมผลเลยนะใช้ได้เลย
ใช่ แล้วนี่เราก็ถือว่าเป็นรถสวยแล้วนะ
ใช่นี่ขอลงคอสะพานอีกทีดูนะนิ่มๆมากดูดิ โอ้เป็นรถสปอร์ตที่นั่งนิ่มแบบผมว่ามันนิ่มมากเลยนะ ใช้ได้อะ
ขับออกงานต่างๆก็ไม่อายใคร
หล่อหล่อเลยแหละ
หล่อเลยแหละ
จะขับไปไหนไปห้างไปจอดตรงไหนก็ไม่อายคน
มีแต่คนมองแน่นอน
ใช่
ใช่ฮะ โอ้โห ผมว่าเขาดีไซน์ดีมาก ตอนแรกว่าชอบเสกกันนะ เจอคันนี้ชอบกว่าเสกอีก
คือผมว่าเนี่ยอย่างเลยดีไซน์แอร์อย่างเงี้ยเขาเป็นรูกลมๆไงมันแบบบ่งบอกถึงความสปอร์ตอะเพราะอย่าง เบนซ์รุ่นใหม่ๆเขาก็กลับมาใช้ดีไซน์แอร์ช่องกลมอย่างเงี้ย มันเลยแบบความรู้สึกผมว่าแบบดีไซน์อย่างเงี้ยแหละมันอมตะดิ
ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดชอบก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า 450 SLC คันนี้
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นรถคลาสสิกที่หายากจริงๆ
ใช่ฮะ
นะครับก่อนหน้านี้เราจะมี 500 เซก
ใช่ฮะ
ซึ่งเอาเข้ามา 2 คันต้องบอกก่อนว่าจบไวมากๆเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยเขาค่อนข้างจะชอบและรออยู่จริงๆแล้วมันคือรถที่แบบว่าใฝ่ฝันในยามเด็กหรือสมัยวัยรุ่นของคนหลายๆคน
ครับ อ่า ใช่ฮะ ครับ ใช่ฮะ
ตัวนี้น่าจะอายุก็น่าจะมีราวๆ30 ปลายถึง 40 ต้น
40 กว่าใช่
ใช่เพราะว่าปีฐานผลิตของเขาเนี่ยจะออกมาตั้งแต่ปี 70 ยันมาถึงปีเท่าไหร่นะพี่เบนซ์
อ่า 81ฮะ81
ยันถึง
ใช่ครับผม
81 ก็ผลิตมาเรื่อยๆในระยะเวลา 10 ปี
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องไปลองเช็คเพจเพราะว่าเช็คจริงๆตอนนี้เนื่องจากมันลึกเกินมันเลยไม่เจอ
ครับ มันไม่เจอข้อมูล
นะครับแต่ทุกอย่างคือเพจแท้โอนขนส่งได้
ใช่ ใช่ครับ
จูงมือกันไปโอนได้เลยครับ
ครับผม
วันนี้ทางร้านเมกะโมโตขอเปิดราคาเท่าไหร่ดีพี่เบนซ์บอกให้ชื่นใจหน่อย
คันนี้นะฮะขออนุญาตนะครับ
เป็นร้านไม่ต้องไปซื้อเป็นร้านมีขายแต่ไม่ต้องไปซื้อ
ผมว่าให้พี่ก๊อฟตัดสินใจดีกว่าสัก
859,000 บาท โอเคไหม
โอ้โห ถูกมากนะ
ประหยัดนะ ผมบอกเลยกับรถที่สภาพพร้อมๆแบบนี้
ใช่ฮะ
โทรให้ทันซื้อให้ทันแล้วกันนะครับ ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้
ครับ
ซื้อสดอย่างเดียวนะครับ
ครับ
มาลองขับมาลอง test กันดูได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ